ตั้งแต่วันนี้ 8 พฤศจิกายน 2567 พายุไต้ฝุ่นหยินซิ่งจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์หลังจากที่พายุไต้ฝุ่นได้เคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ จากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับทางตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน และจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามทางตอนกลางในช่วงวันที่ 10-12 พฤศจิกายน 2567 นี้ ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยช่วงนี้ก็มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือและบริเวณทางภาคใต้ ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่วันนี้และอีก 7 วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับช่องรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เราก็กลับมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องรุตสิทธิคนจนนะครับคาดหมายลักษณะสภาพอากาศทั่วไปวันนี้ถึง 11 พฤศจิกายน 2567 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงเข้าปกคลุมทางไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส โดยวันนี้ก็ยังมีคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณทางประเทศเมียนมาและทางด้านตะวันตกของทางภาคเหนือ ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นลมระดับบนพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนนะครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคเหนือสำหรับแนวร่องมรสุมที่ยังคงพัดผ่านอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างประกอบกับในช่วงของวันนี้ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 นะครับก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนล่างเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณดังกล่าวในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณทางอ่าวไทยตอนบนและทางภาคใต้ตอนบนทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรจากนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่ 12 ถึง 13 พฤศจิกายน 2567 ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้เริ่มมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสหรือก็คือมีอากาศที่อบอุ่นขึ้นนั่นเองนะครับกับสามารถจะมีหมอกเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนสำหรับแนวร่องมรสุมที่พัดผ่านทางภาคใต้ตอนล่างและทางประเทศมาเลเซียประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและทางภาคใต้ตอนบนก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้ปริมาณของฝนจะเริ่มลดลงนะครับแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทางตอนล่างของภาคใต้ได้ส่วนบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็จะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรคาดการเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นหยินซิ่งนะครับคาดการจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับบริเวณทางประเทศฟิลิปปินส์ล่าสุดนะครับก็ได้เคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยก็คาดการว่าหลังจากที่เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับจากนั้นก็กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับทางตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีนต่อไปและคาดการว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนกลางต่อไปก็ขอให้ผู้ที่มีแผนการเดินทางไปในพื้นที่บริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันและก็เวลาดังกล่าวด้วยนะครับสำหรับลักษณะสภาพอากาศในวันนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนพัดเข้าปกคลุมทางไทยตอนบนและทางทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อยในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่คลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมทางด้านตะวันตกของทางภาคเหนือลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ต่อเนื่องไปอีก1วันนะครับส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและทางภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยกระจายตัวในบางแห่งขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณทางประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะของอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณทางภาคเหนือระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสมนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยครับจากนั้นเรามาอัปเดตลักษณะสภาพอากาศในแต่ละภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่และมีฝนตกบางแห่งนะครับบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 23-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยโดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งส่วนมากก็จะเป็นทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 12-17 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีทางราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งกับมีลมแรงและอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ในฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นเรามาดูกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นกันนะครับในช่วงนี้นะครับก็มักจะเกิดขึ้นกับบริเวณทางภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่และบริเวณทางภาคใต้นะครับสำหรับบริเวณทางภาคกลางภาคตะวันออกและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงเป็นปริมาณของฝนค่อนข้างเล็กน้อยและก็ตกกระจายตัวนะครับในช่วงนี้เน้นในการสองภาคก็คือเหนือกับใต้เริ่มต้นกันที่ทางภาคเหนือนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงเย็นนะครับกลุ่มฝนส่วนใหญ่ก็มักจะก่อตัวแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแถวทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทางเชียงรายจังหวัดพะเยาลำปางเชียงใหม่ลำพูนจังหวัดตากสุโขทัยและกำแพงเพชรส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกก็เป็นฝนตกกระจายตัวเล็กน้อยนะครับส่วนบริเวณทางภาคกลางเนี่ยตั้งแต่ช่วงเย็นๆค่ำๆเป็นต้นไปกลุ่มฝนก็มักจะชอบก่อตัวและเกิดขึ้นแถวบริเวณทางจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมทางราชบุรี สมุทรสาครและสมุทรสงคราม จากนั้นมาดูกลุ่มฝนทางภาคใต้กันบ้างนะครับ แถวทางเพชรบุรีก็ค่อนข้างเล็กน้อยตกกระจายตัวนะครับ แล้วก็จะเน้นตั้งแต่แถวบริเวณทางประจวบคีรีขันธ์ทางตอนล่างนะครับ ลงไปหาตั้งแต่ทางชุมพรนะครับ แถวทางหลังสวนท่าชนะนะครับคุระบุรีตะกัวป่าพังงาภูเก็ตก็เริ่มมีปริมาณของฝนตกหนักแล้วก็ตกแช่นะครับ สุราษฎร์ธานีนาสารขนอมนะครับ แถวนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่นะครับ จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรังชะอวดหาดใหญ่พัทลุงนะครับ แล้วก็ศรีริวงศ์นะครับ สตูลควนโดนไซใหญ่นะครับ แถวบริเวณทางหาดใหญ่นะครับ แล้วก็นาทวีจะนะของแงะสะเดาสะบ้าย้อยปัตตานีนะครับปานาเละโลทูลือเซาะนราธิวาสยะลานะครับ ปันนังสตาตำบลแม่วาดเบตง แล้วก็สุไหงโกลก จากนั้นเรากลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าจากการอัปเดตล่าสุดตามแบบจำลองของ ECM นะครับ เส้นทางของพายุไต้ฝุ่นยินซิ่งที่ในวันนี้ศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนก็เคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้นะครับ แล้วก็กรมอุตุคาดการณ์นะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ 9 ถึงช่วงวันที่ 10 นะครับ ก็จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณทางตอนใต้ของเกาะไหหลำจากนั้นในช่วง 12 ถึง 13 นะครับ คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับทางเวียดนามตอนกลางนั่นเองนะครับ ซึ่งจากการอัปเดตตามแบบจำลองของ ECM ล่าสุดก็บอกว่าอาจจะมีลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก่อตัวขึ้นที่นะครับ เราก็ต้องคอยจับตากันว่าความกดอากาศต่ำนี้นะครับจะก่อตัวเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ 12 13 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยก็คาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงที่มีกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงแผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงด้วยนะครับ อาจจะเป็นโอกาสสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับในรอบนี้ที่กำลังจะทยอยเคลื่อนตัวมาลงทะเลจีนใต้ก็เป็นไปได้เอาละครับยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าสภาพอากาศในช่วงนี้ค่อนข้างแปรปรวนนะครับไม่ว่าจะเป็นมวลอากาศเย็นหรือพายุไต้ฝุ่นก็ดีนะครับยังคงต้องติดตามแล้วก็ห้ามประมาทครับเอาละครับหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินก็จะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนและก็อัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันในคลิปถัดๆไปนะครับหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดโดยทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ